ค่ะ สวัสดีค่ะ หญิงนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ท้องนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายประมาณนี้นะคะ ก็คืออันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวเนาะ ก็คือท้องมาแล้ว3ท้อง อันนี้เป็นท้องที่3ของหญิงนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเดาเพศลูกตัวเองถูกอยู่นะ จากประสบการณ์เนาะ อันนี้เป็นเพียงแค่สมมุติฐานนะคะ บางคนเนาะ แต่อันนี้คือสำหรับตัวหญิงเอง คือท้องแรกเป็นผู้หญิง ท้องแรกผู้หญิงนี้ก็จะประมาณว่า เอ็นดูสามีนะ ไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนกันไหม จะเอ็นดูสามีเป็นพิเศษ รู้สึกว่าเออนี่ทำไมสามีหล่อจังเลยวะนะ อันนี้คือท้องผู้หญิงนะคะ แล้วก็ อยากกิน ของหวาน อยากกินของหวาน แล้วคือหน้าน่ะใสมาก ไม่มีสิวนะคะ แล้วก็แบบ ไม่มีสิวหน้าใส แล้วก็เปล่งปลั่งนะคะ กินอาหารอร่อย แล้วก็ไม่แพ้ด้วยนะคะ ตอนที่หญิงท้องผู้หญิงนะคะ คนแรก แล้วก็ท้องนี่ก็จะเป็นแบบ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนเราหรือเปล่านะ แต่ว่าลักษณะท้องน่ะจะเป็นแบบ ป้านๆน่ะ ที่มันไม่แหลมๆอ่ะ แล้วท้องมันก็จะสูงๆหน่อย ไม่ได้ มันท้องมันจะเป็นสูงๆหน่อย อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนกันไหมนะ แล้วก็ ไม่มีสิวพูดไปแล้วเนาะ ไม่มีสิว กินอร่อย ชอบกินของหวาน เอ็นดูสามี แล้วก็ชอบแต่งตัว <laughs> ไม่รู้คนอื่นจะเป็นเหมือนเราหรือเปล่านี่แต่ว่านี่จากตัวหญิงเองนะคะ ชอบแต่งตัวเนาะ แล้วก็แบบแต่งตัวแต่งหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือตอนท้องผู้หญิง แล้วท้องสองมาก็คือ ท้องผู้ชายเนาะ เป็นลูกชาย ตอนท้องลูกชายนี่จะ อาการนี้ก็คือแพ้นะคะ แพ้ จะแพ้แล้วก็สิวหมุกหนัก สิวหมุก คือปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสิวอยู่แล้วนะคะ คือหญิงนะไม่ค่อยมีสิว แต่พอท้องลูกชายปุ๊บ สิวขึ้น สิวขึ้นแล้วก็มีกระขึ้นด้วยนะคะ คือปกติก็ไม่มีกระ ไม่มีสิวไง แต่ว่าพอท้องลูกชายปุ๊บ มีกระขึ้น ก็เลย อันนี้ก็ แล้วแต่คนอีกนะคะ แล้วก็ ไม่ชอบหน้าสามี จริงๆ อันนี้นะ อันนี้คือ ความรู้สึกของตัวเองเลยค่ะ ตอนที่ท้องลูกชาย คือไม่ชอบหน้าสามี คือไม่อยากให้สามีอยู่ใกล้ คือแบบ ไม่ชอบอย่างนี้นะ ไม่ชอบสามีแบบอยู่ไกลแค่ได้กลิ่นสามีก็คือเบื่อแล้ว อย่ามาใกล้นะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ แพ้เนาะ แพ้แล้วก็ ไม่ชอบของหวานนะ แต่ว่าจะกินแบบของแสลง อาหารเปรี้ยวอย่างเงี้ย กินอาหารแบบแปลกๆเงี้ย อยากกิน อยากกินอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เหนื่อยมาก ง่วงนอน ง่วงนอนมากๆ คือตอนท้องลูกชายนะคะ อันนี้ไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนเราหรือเปล่านะ <laughs> เนาะพอท้องลูกชายนี่คือจะง่วงแล้วก็เหนื่อยนะคะ เหนื่อยง่วงนอนง่วงนอนมาก คือเอาจริงๆคือคนท้องมันก็เหนื่อยอยู่แล้ว แต่ว่าพอท้องลูกชายปุ๊บรู้สึกว่าตัวเองนะง่วงนอนอยากนอนตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ ของเปรี้ยวเนาะกินของเปรี้ยวแล้วลักษณะท้องนะคะ ลักษณะท้องนี่จะเป็นแบบ ท้องต่ำๆแล้วแหลมๆอันนี้คือส่วนตัวของเรานะคะ ส่วนตัวของหญิงเอง แล้วทีนี้พอมาท้อง3ปุ๊บ ท้อง3นี่ก็คือเดาได้เลย เดาจากอาการได้เลย มีอาการเหมือนกับท้อง2เดะเลยก็คือเหนื่อยมาก เหนื่อยแล้วก็แบบสิวขึ้น ปกติสิวไม่เคยขึ้นนะคะ สิวไม่เคยขึ้น ไม่ใช่ไม่เคยขึ้น คือขึ้นอยู่แต่ว่ามันไม่ได้บุกหนักขนาดนี้นะคะ คือตอนท้องประมาณ4อาทิตย์แรกเนาะ4สัปดาห์แรก สิวขึ้นแบบเต็มเลยค่ะ เต็มคาง เต็มหน้า เต็มนั้นแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือหายแล้วแหละ สิวขึ้นแล้วก็ ง่วงนอนมาก ไม่กินหมู คือแปลกใจตัวเองมาก คือกินหมูไม่ได้ คือกินแล้วจะอ้วก ก็เลยแบบ เอ๊ะ ทำไมฉันรู้สึกแพ้อย่างนี้อย่างเงี้ยนะ ก็เลย แล้วก็อ้วกหนักเลยนะคะ แพ้หนัก อ้วกหนัก เบื่ออาหารไม่กินเลยนะคะ กินแต่กินได้คือของเปรี้ยว ของเปรี้ยวนี่คือกินได้นะคะ แล้วก็ ไอเบื่อหน้าสามีนี่ก็มาละอาการนี้ คือไม่อยากอยู่ใกล้ ไม่อยากให้สามีมาอยู่ใกล้เลย คือแบบ ไม่รู้เพราะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้เพราะอะไรนั่นแหละ แต่ว่าไม่อยากให้สามีมาอยู่ใกล้ก็เลยเดาแล้วท้องนี้ลูกชายแน่ๆเลย พอเป็นสาวปุ๊บหมอบอกเลยจ้ะว่าลูกชาย <laughs> นั่นแหละ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังในใต้คลิปใต้คอมมาคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยนะคะว่า อาการเป็นเหมือนกันไหม <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาใหม่นะคะ บ๊ายบาย